หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ จังหวัดอุดรธานีบูรณาการเครือข่ายพันธมิตรมีการจัดโครงการเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ให้บริการประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ ที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลคำบงอำเภอบ้านผือ นายสุรศักดิ์อักษรกุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีและส่วนราชการในพื้นที่ได้ร่วมกิจกรรมกันครับ โดยทางนายอเนกรัฐร่องไต่เกษตรจังหวัดอุดรธานีเพิ่นบอกว่าการจัดงานนี้เทื่อนี้ครับมีคลินิกเกษตรที่มาเปิดให้บริการกว่า 14 คลินิกโดยให้คำปรึกษาตรวจวิเคราะห์และวินิจฉัยโรค ทั้งด้านพืชด้านปศุสัตว์และด้านประมงโดยใส่อุปกรณ์และเครื่องมือทางห้องปฏิบัติการที่จำเป็นพร้อมจัดกิจกรรมเสริมโดยมีเป้าหมายกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน100ราย ด้านนายสุรศักดิ์อักษรกุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเพิ่นบอกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชฤทัยอันมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงดำเนินตามรอยเบื้องพยุคลบาทในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจการพัฒนางานด้านต่างๆทรงทุ่มเทพระวรกายพระวิริยะอุตสาหะเพื่อซอยเหลือแก้ไขปัญหาและบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรในทุกด้านอย่างต่อเนื่องครับ